ชาวบ่อพลอยเห็นด้วยโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีแต่โครงการออกแบบในพื้นที่ขอมีส่วนร่วม หวั่นชาวบ้านได้ใช้น้ำไม่ครอบคลุม วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมพลอยไพลิน เทศบาลตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายสุรสิทธิ์ จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอย มอบหมายให้นางสาวกนกวรรณ อรรถการุณพันธ์ ปลัดอำเภอบ่อพลอย เป็นประธานเปิดการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง เวทีที่สาม งานจ้างสำรวจออกแบบ โครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายอรรถพล พรหมสิริ วิศวกรโยธา ชลประทานกล่าวรายงานถึงที่มาของโครงการมีนายชลเมธ มงคลศิลป์ วิศวกรโครงการงานจ้างสำรวจออกแบบโครงการผู้แทนกิจการร่วมค้า พี เอฟ ดับเบิลยู เอฟ ที เจ วี นายประยุทธ์เจริญกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม บริษัทปัญญาคอนซัลแทนท์ จำกัด นายกรกฎเหล่านุนชัย วิศวกรโยธาชลประทาน ร่วมนำเสนอข้อมูลโครงการวัตถุประสงค์ลักษณะและรายละเอียดโครงการ แนวคิดการออกแบบ เกณฑ์ในการออกแบบและรูปแบบการพัฒนาโครงการมีนางสาวลำยองยิ้มใหญ่หลวง นายกอบต.หนองรี นายอิทธิพัฒน์รัตนสุวรรณาชัย นายกอบต.หลุมรัง ผู้แทนอบต.หนองกลาง รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองรี ตำบลหลุมรัง และตำบลหนองกลาง อำเภอบ่อพลอย กว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมที่ประชุม ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นพร้อมเสนอแนะเสนอปัญหาร่วมทั้งข้อกังวลเกี่ยวกับโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างเต็มที่โดยนางสาวลำยองยิ้มใหญ่หลวง นายกอบต.หนองรี และนายอิทธิพัฒน์รัตนสุวรรณาชัย นายกอบต.หลุมรังได้เสนอแนะในที่ประชุมสอดคล้องกันว่าการสำรวจออกแบบโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี บริษัทคู่สัญญาจ้างกับกรมชลประทานควรให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพราะชุมชนรู้พื้นที่เป็นอย่างดี และนอกจากนี้นายอิทธิพัฒน์ยังขอให้แก้ไขการออกแบบบ่อรับน้ำหลุมรังจากที่ลึกสี่เมตรให้เพิ่มเป็น แปดถึงสิบถึงสิบห้า เมตรตามความเหมาะสม เพราะหากพบตาน้ำใต้ดินด้วยก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะลำพังน้ำที่ผ่านมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นั้นคงไม่เพียงพอ ขณะที่ตัวแทนชาวบ้านบางส่วนมีความกังวลว่าหากโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จชาวบ้านในพื้นที่จะไม่ได้รับประโยชน์อยู่ห่างจากโครงการ สี่ถึงห้า กิโลเมตร จึงเสนอแนะให้ดำเนินการทำคลองย่อยให้เข้าไปถึงหมู่บ้านเพื่อที่ทุกครัวเรือนจะได้ประโยชน์จากการใช้น้ำ ซึ่งเจ้าหน้าที่วิศวกรที่ร่วมชี้แจงได้รับเรื่องเอาไว้พิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งบรรยากาศการประชุมเวทีที่สามผ่านไปด้วยดีจนกระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาจึงปิดการประชุม ทั้งนี้นายอิทธิพัฒน์รัตนสุวรรณาชัยนายกอบต.หลุมรังอำเภอบ่อพลอยเปิดเผยภายหลังว่าส่วนตัวมองว่าจริงๆแล้วโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเป็นโครงการที่ดีมากเพราะเรื่องน้ำมันเหมาะสมกับเกษตรกรที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศจึงเป็นเรื่องที่ดีมากซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ใช้น้ำในส่วนที่เหลือจากการผลิตกระแสไฟฟ้า ของเขื่อนศรีนครินทร์เอาน้ำมาช่วยการเกษตรในสามอำเภอที่เป็นอำเภอภาคอีสานเมืองกาญคืออำเภอบ่อพลอยห้วยกระเจาและเลาขวัญแต่เรื่องรายละเอียดในการออกแบบนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะการออกแบบเจ้าหน้าที่ไม่ได้ประสานกับท้องถิ่นหรือท้องที่โดยตรงซึ่งการออกแบบบริเวณพื้นที่สูงหรือต่ำถือว่าเป็นเรื่องดีแต่จะต้องดูความเหมาะสมในพื้นที่ที่ผ่านชุมชนให้ดีก่อนว่าผ่านจุดไหนจึงจะมีความเหมาะสมนี่คือเรื่องสำคัญที่จะต้องให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่กว่า สี่แสน ไร่ไม่ใช่เรื่องเล็กแต่เป็นเรื่องที่มีหลายภาคส่วนได้รับประโยชน์แต่ประเด็นข้อกังวลคือหากคลองส่งน้ำผ่านพื้นที่ตำบลหนองรีแต่ชาวตำบลหนองรีไม่ได้ใช้น้ำผ่านพื้นที่ตำบลหลุมรังชาวตำบลหลุมรังเองได้ใช้น้ำไม่เต็มที่ซึ่งเป้าหมายการผันน้ำไปถึงอำเภอเลาขวัญจึงไม่ใช่เรื่องง่ายฉะนั้นแล้วประชาชนที่อาศัยตามเส้นทางโครงการควรที่จะได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำในโครงการบ้างจึงจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมในในโครงการดังกล่าวได้ลงทุนเป็นหมื่นล้านบาทแล้วทำไมถึงจะลงทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่อยู่ตามเส้นทางโครงการให้มีน้ำใช้เพิ่มอีกสักสิบล้านไม่ได้เพราะเรื่องน้ำเป็นเรื่องใหญ่เป็นหัวใจของเกษตรกรโดยตรงซึ่งพวกเราเป็นผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเพราะเราก็อยากดูแลประชาชนเต็มที่และเมื่อผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ให้ความร่วมมือไปแล้วถามว่าเกษตรกรจะได้อะไรกลับมาบ้างจึงอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าพวกเราต้องการมีส่วนร่วมในการผลักดันโครงการให้สำเร็จโดยเร็วแต่ขออย่างเดียวคือให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้น้ำทุกครัวเรือน
จากการใช้ไฟฟ้าที่ปั่นแล้ว เอาน้ำมาช่วยทางด้านเกษตร ซึ่งสามอำเภอที่เป็นสามอำเภออีสานของเมืองกาญ คือบ่อพลอยห้วยเจ้าเลาขวัญ นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ เรื่องรายละเอียดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ บางทีการออกแบบเนี่ยไม่กับไม่ได้ประสานงานกับท้องถิ่นท้องที่ โดยตรง มาออกแบบโดยความอาจจะเหมาะสมด้าน contour ความสูงความต่ำนั่นเป็นความนั่นดี แต่เรื่องความเหมาะสมว่า ผ่านตรงจุดไหนจุดไหนได้ใช้ไหมได้อะไรต่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ การที่โดยผ่านน้ำสี่แสนไร่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเด็กๆ เป็นเรื่องที่ผลประโยชน์หลายๆส่วนได้ เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดไปขาดปัญหาเรื่องผ่านที่หนองลีหนองลีไม่ได้ใช้ ผ่านที่หลุมรังหลุมรังใช้ไม่ได้เต็มที่ ผ่านที่ตรงนู้นไม่ได้ใช้ ซึ่งเป้าหมายไปถึงเลาขวัญไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นคนระหว่างทางควรที่จะได้ผลประโยชน์บ้างยังเป็นเรื่องที่เหมาะสม ไหนๆจะลงทุนงบประมาณเป็นหมื่นหมื่นล้านแล้ว ทำไมลงทุนอีกสักไม่กี่สิบล้าน เพื่อช่วยเหลือคนข้างๆที่ผ่านไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ หัวใจเกษตรกรเนี่ยเรื่องน้ำเป็นเรื่องใหญ่นะก็อยากให้ความร่วมมือทุกอย่างนะครับ ผมว่าท้องถิ่นท้องที่นะครับ เราก็อยากจะดูแลประชาชนในการทำเกษตรกรนะครับ เกษตรกรก็ต้องพึ่งน้ำนะครับ น้ำคือเป็นหัวใจหลักของเกษตรกร แต่ทีนี้ถ้าให้ความร่วมมือไปแล้วเนี่ยเขาได้อะไรขึ้นมาบ้าง ก็อยากฝากด้วยนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่อยากให้ให้ทุกคนมี ส่วนร่วมในการผลักดัน แต่ก็ขอให้มีความละเอียดที่ดีพอให้คนทุกที่ได้ทุกตำบลได้ใช้น้ำ นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับก็เป็นเรื่องที่ละเอียดผมยินดีให้ความร่วมมือไม่ว่าพื้นที่ตรงไหนติดขัดตรงไหนได้ผมยินดีให้ให้ความร่วมมือครับก็ขอให้มาปรึกษาหารือกันนะครับผมเชื่อว่าประชาชนอยากได้นะครับแต่ว่าก็ขอความร่วมมืออย่าไปคิดเองว่าตรงนี้ดีนี่ดีดีนะครับมีการแก้ปัญหา ท้องที่ท้องถิ่นยินดีช่วยเหลือนะครับก็อยากให้โครงการสำเร็จแต่ต้องขอให้มีความละเอียดอ่อนให้เกียรติท้องที่มากกว่านี้ นะครับครับ